สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาดูผลเสียของการ ทาแป้งในห้องแอร์นะครับ ก็แป้งนะครับก็เวลาเราอาบน้ำก็ส่วนมากก็จะทาครับเขาเป็นแป้งฝุ่นนะครับ อย่าเอาไปทาในห้องแอร์นะครับ เพราะว่าจะส่งผลเสียต่อแอร์นะครับ เพราะว่า จะทำให้กรองอากาศเรานะครับ ตัน นะครับเร็วกว่าปกตินะครับ ปกติเราก็ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะครับกรองอากาศเราครับ เราก็จะถอดแล้วเอามาเคาะนะครับ หรือไม่ก็ล้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้แป้ง ฝุ่นนะครับ ทาตัวบริเวณตัวนะครับ เวลาเราอาบน้ำเสร็จในห้องแอร์เรานะครับ จากที่ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ เรา เอามาเคาะเอามาล้างทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 1 สัปดาห์ครั้งนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ติดอยู่ในกรองก็คือติดครับ ส่วนที่ทะลุเข้าไปใน คอยเย็นนะครับ ก็จะเข้าไปนะครับทำให้ ข้างในนะครับ ก็จะเป็น วุ้นนะครับ ก็ทำให้แอร์เราไม่มีความเย็น จากที่ไม่มีความเย็นนะครับ ก็จะทำให้เราเสียค่าไฟเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ ใช้แป้งฝุ่นทาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูผลเสียของการ ทาแป้งในห้องแอร์นะครับ ก็จะทำให้ กรองอากาศเรานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นฝุ่นแป้งนะครับ นี่นะครับก็จะ เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ความเย็นนะครับ ก็จะไม่เย็นนะครับ แล้วก็ จะทำการเสียค่าไฟเพิ่มขึ้นเยอะนะครับนี่ครับ คือมองไม่ทะลุเลยนะครับ นี่ครับก็ คอยเย็นเราก็รู้สึกว่าจะเริ่มสกปรกแล้วนะครับ นี่ครับก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็จะเอาไปทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะให้แอร์เรา ให้ความเย็นนะครับ แล้วก็ จะไม่กินค่าไฟนะครับ
พ่อมากินน้องพ่อดูแล
นี่นะครับ หลังจากที่เรานำไปทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ก็ตากให้แห้งนะครับ อย่าให้เปียกนะครับ แล้วก็เอามา ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ นี่ครับก็จะเพิ่ม ความเย็นให้แอร์เรานะครับ ถ้าเราไม่ นำมาล้างนะครับ ก็จะ ความเย็นของเราก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็จะกินไฟมากครับ ก็สาเหตุสำคัญก็คือ แป้งฝุ่นนะครับ ก็แนะนำนะครับ ห้ามเอามา ทาในห้องแอร์เรานะครับ เพราะ ฝุ่นนะครับก็จะถูกดูดเข้าไปนะครับใน ตัวแอร์นะครับ ผ่านกรองอากาศเรานะครับ ทำให้กรองตัน นะครับกรองอากาศเราตันเร็วแล้วก็แอร์เราทำงานหนักแล้วก็ไม่มีความเย็น ส่งผลให้เรา แอร์เรากินไฟมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ